โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมรับ KnomJeebKun นะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปสามวันเนาะ ผมก็จะมาทำการซีรีส์ไอ้ผู้เล่นใหม่เนาะ ก็คือผมเคยประมาณที่ผมไลฟ์ต้นต้นต้นเดือนอะ มีคนถามวิธีอัพ อัพเวลเนาะ ก็จะมาบอกเทคนิคเฉพาะผมเนาะ ที่ผมทำนะ ผมไม่ได้ฟาร์มอะไรเยอะนะ อ่ะเมื่อกี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่มั้งกิจกรรมตัว อ๋อ ไอ ไอเนี่ยที่ผมเพชรผมหายคือผมไปรีกระดานหากบดำเว้ย ร้อยหกสิบเพชรอะผมไปรีหากบดำเพื่อจะมาไอเนี่ยเนี่ยเออเพื่อจะมาปั้นให้มันเป็น max ซึ่งรอให้เป็น max ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวนะครับ มันไม่ max อะเออผมไม่อยากรีวิวบวกสิบเจ็ดอะเออเอาง่ายๆนะครับ ก็รอเป็น max จะมารีวิว ส่วนเทคนิคก็จะมา มาบอกเทคนิคในการฟาร์มแหละนะครับ อ่าเทคนิคในการฟาร์มผมผมจะโอ้อุ้ยอะไรเนี่ย เคลียร์ special แจกสองใบนี่แจกแจกกี่วันอะ ตัวกาชานี่แจกกี่วันอะเออถ้าแจกหลายวันนี่ก็น่าดองอยู่นะ โอเค อันนี้ก็เป็นวันวันจันทร์ใช่ปะวันจันทร์นะครับ ก็จะไม่มีด่านด่านดาวเคราะห์ธาตุเนาะ อ่าผมแนะนำก่อนนะโคลาโบจะเป็นดะเป็นเดือนที่ทำไออัพเวลได้สูงสุดไออัพเวลได้เยอะสุดไม่ใช่สูงสุดเยอะสุด เพราะว่าดาวเคราะห์โคลาโบมันจะให้ อี พี เยอะนะครับ ก็ผมแนะนำให้เล่นหมดนะผู้เล่นใหม่ก็แนะนำให้เล่นหมดผู้เล่นเก่าแนะนำให้เล่นหมดจริงๆนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับผมจะเล่นไอ้กะโหลกหินอมตะ นะครับ ผมจะเล่นทุกด่านเลยนะ ไอดีหลักผมนะทุกทุกไอดีผมเนี่ยที่ผมเล่นอ่ะ ผมเล่นทุกด่านปุ๊บอ่าส่วนลูกบาศก์ลูกบาศก์เวทเนี่ย ผมจะเล่นบ้านไม่เล่นบ้านเพราะผมจะเก็บของไปปั้นตัวแบบพวกทอเป็น hyper ไอ hyper max ไอ ultra max hyper max อะไรอย่างงี้นะครับส่วนด่านห้าผมแนะนำเล่นด่านสามถึงด่านหกนะด่านหนึ่งด่านสองไม่แนะนำให้เล่นมันได้ของน้อยครับได้ของน้อยครับ เทคนิคฟาร์มเวลก็ประมาณนี้นะแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่จะฟาร์มเวลนะครับอย่าลืมกดกระป๋องนี่ครับนี่ไอ้กระป๋องนี้นะ ก็วิธีซื้อวิธีง่ายที่สุดก็คือส่ง friend อะคะแนน F อะเออคะแนนกาชา F อะเอาไปส่งมีเพื่อนสัก ห้าสิบไอ้ยี่สิบห้าคนห้าสิบคนนี่ก็ได้นะครับก็ ซื้อทุกๆตอนที่เราจะฟาร์มเวลนะ โอเค มันก็จะมีทางแจกเป็น Battle Pass บ้างนะครับของรางวัล Battle Pass บ้างอะไรเงี้ย นะครับก็ ก็จะแจกเรื่อยๆเนาะ ที่ที่เห็นนะ ส่วนส่วนซื้อห้าร้อยอันนี้ก็ไม่แย่ครับมันซื้อน้อยมากนิดเดียวเองนะครับ เออเดี๋ยวผมซื้อไว้สัก เออซื้อหมดเลยแล้วกัน เออซื้อดองไว้ ซื้อดองไว้โอเคสักประมาณนี้ นะครับนี่แค่นี้ง่ายๆเนี่ยแล้วก็ ส่งกาชา F อะไรเงี้ยนะครับ คือที่ที่ที่ไอ้ฟาร์มเวลนี่มันไม่ได้ฟาร์มเยอะนะเอ้ยไม่ได้ฟาร์มยากเลยนะครับก็แค่แบบต้องเล่นหลายวันหน่อยเพราะผมไอดีผมก็เล่นมาเป็นปีหนึ่งหนึ่งปีกี่เดือนหนึ่งปีเดือนสามเดือนสี่ ก็เล่นมาหนึ่งปีกับอีกสองเดือนสามเดือนนิดๆประมาณนี้ครับเล่นประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้เล่นเอ้ยก็เล่นนานอยู่ก็เลยได้ขึ้นมาเวลขนาดนี้ถ้าผมขยันขยันกว่านี้ผมจะได้เวลเยอะกว่านี้ไปน่าจะอยู่ประมาณสัก ยู เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่นะครับอันนั้นคือแบบว่าผมเล่นขำๆนั่นเนี่ยที่ขณะมีช่วงนึงผมไม่ค่อยได้เวลด้วยซ้ำนะนี่ดูนะ การตาเขาคนบนจะขึ้นเยอะมากนะผมจะเล่นดูสักตาหนึ่งนะ โอเคนะครับ มันจะขึ้นเยอะมากนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็เอา step นี้ผมไปใช้ก็ได้นะ ส่วนด่านห้าก็เล่นด่านด่านสามถึงด่านสี่หรือเล่นแค่ห้ากับหกก็พอก็ได้ครับ แค่ห้ากับหกก็พอก็ได้สามผมแนะนำให้ช่วงนี้สามถึงสี่นะที่จะเล่นนะครับ มัน คือขนนกมันไม่ได้ขนนกมันไม่รู้ว่ามันผู้เล่นใหม่มีขนนกเยอะหรือเปล่านะแต่ว่าอยู่ประมาณนี้มันหยกตกอยู่ที่เท่าไหร่วะก็ ก็ห้าหกร้อยขนต่อวันอยู่อะเออ ก็เยอะใช้ได้นะครับ เมื่อกี้ผมไปดู เอ็ก พี นะ อี พี น่าจะขึ้นมาเยอะอยู่นะ เออผมลืมให้ดู เอ็ก พี เนาะ โอเคครับมาเล่น พี พี กันสักนิดสักหน่อยก่อนจากกันไปนะครับก็เทคนิคฟาร์ม ไอ้นั่นก็ประมาณนี้นะครับฟาร์มเลเวลเนาะไอ้อัพอัพเวลนะ ก็คือมันต้องมันต้องเล่นไปเรื่อยๆครับมันไม่ใช่แบบว่าอัพแป๊บเดียวจะขึ้นแบบ ป้าย L อะไรเงี้ย ต้องค่อยๆเล่นนะครับมันค่อยๆเล่นนะ ตัวบินเยอะจังอะ โอเคไม่มีตัวบิน ส่วนส่วนส่วนอ่าโพไซดอนเดี๋ยวผมจะพยายามหากบมาเพื่อให้ปั้นรีวิวให้ได้นะครับก็จะ รีวิวอะเออมันต้องรีวิวเนาะ นะครับก็หากบอีกสามตัวอยู่ครับจะมารีวิวให้มัน max แล้วก็ใช้งานจริงเลยนะครับ ส่วนที่ผมใช้งานมาค่าก็ดีนะก็ก็ดีครับก็ใช้งานได้ดีนะมันล้วงหลังเก่งมากนะครับ ล้วงหลังเก่งโคตรดีเป็นตัวที่ดีมากเลยครับเออ คือดีเดือนหน้าผมก็ไม่รู้นะแต่เดือนนี้ก็เก่งเก่งมากๆเลยอ่ะเออมัน มันเป็นตัวที่พอมันล้วงหลังใช่ป่ะล้วงหลังมันไม่มีอมตะ พอมีอมตะผมก็มันก็โดน damage ไงเออ ต่อให้มันแพ้ทางธาตุมันก็มีโอกาสโดนอ่ะเอาง่ายๆ เออ ก็เลยเป็นตัวที่เก่งใช่ไหมครับเก่งในระดับถ้าเป็น tier list ผมจะมี tier list เอส เอส นะครับ S S S แล้วก็ A B C อะไรเงี้ย มันอยู่ในระดับ A เลยนะ เออเอเอออยู่ในระดับ A S S ส่วนอดัมนี่อยู่ S S เอส่วนอดัมนี่อยู่อยู่ S นะครับอยู่ S นะมัน S S คือ tier โกงนะครับ S S คือ tier โกงสำหรับผมนะส่วน S ก็คือ tier ที่ใช้งานตัวละครเป็นตัวที่ดีไม่แย่นะครับ คือได้มาไม่แย่ปั้น max ก็ไม่แย่อะไรเงี้ยเออประมาณนั้นครับ โอเคสำหรับคลิปเออสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ การฟาร์มเลเวลการอะไรอย่างนี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะ ผมก็ไม่ มันคือคือด่านที่อัพมันก็มีอยู่ประมาณนี้ที่ให้ฟาร์มเวลเนาะ ก็ไม่มีตำแหน่งอื่นที่ได้เวลก็ไม่มีที่อื่นที่จะได้เวลเยอะขนาดนี้แล้วครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะผม ส่วนผมวันจันทร์ น่าจะลงคลิปวันจันทร์นี่แหละ ผมจะมา stream อยู่นะ เพราะว่ามันน่าจะว่างช่วงนี้พอดีนะครับผม โอเคครับ เจอกัน เจอกันคลิปหน้าแล้วก็เจอกัน stream นะครับผม อ่า ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม เจอกันครับ บ๊ายบายครับ